ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกตอนนี้ดำเนินการมาถึงรอบก่อนรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อย เราได้ 8 อรหันต์ที่จะมาโม่แข่งกันเพื่อชิงความเป็นหนึ่งในยุโรปประจำปีนี้ ซึ่งแต่ละทีมนะครับบอกเลยล้วนแล้วแต่มีนักเตะระดับท็อปเป็นสตาร์เด่นประจำทีมเป็นตัวชูโรงกันอยู่แล้ว วันนี้จะพาไปกันดูนะครับว่าจะมีใครอยู่ใน list นี้กันบ้าง เริ่มจากทีมแรกบาเยิร์นมิวนิกโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นี่เป็นเครื่องจักรจอมถล่มประตูจากทีมชาติโปแลนด์ที่แม้ว่าจะวัยเข้าย่างหลัก3แล้วแต่มันก็ไม่ได้ลดดีกรีความร้อนแรงลงมาแต่อย่างใดมีแต่จะยิงเข้าแล้วยิงอีกยิงเข้ายิงอีกยิงแม่งจนแทบจะร้องขอชีวิตกันไปแล้วพี่เลวานโดดเด่นเป็นสง่ามากนะครับในเรื่องของการถล่มประตูอย่างปีนี้ก็ตะบันไปแล้ว39ประตูเรื่องยิง40ไม่มองกันแล้วไปมองกันดีกว่านะครับว่าจะทะลุ50ประตูหรือไปทำ60ประตูได้หรือไม่เพราะว่าปีนี้แม่งโหดสัตว์จริงๆอย่างปีก่อนนะครับต้องยอมรับว่าโชคร้ายอย่างมากที่บัลลงดอร์ยกเลิกไปทำให้เขาต้องขาดเกียรติยศชิ้นนี้แต่ว่าคราวนี้นะครับไม่มีอะไรมาขวางเขาได้อยู่ที่ผลงานในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนี่แหละซึ่งโอกาสของบาเยิร์นมิวนิกนะครับจะมีลุ้นขนาดไหนก็ต้องดูแหละครับว่าเลวานจะรักษาผลงานแบบนี้เอาไว้ได้หรือไม่เพราะว่าตอนนี้เสือใต้ที่มีเลวานต้องบอกว่าโคตรร้อนแรง ทีมที่2โบรุสเซียดอร์ทมุนด์สตาร์เด่นประจำทีมเออร์ลิงฮาแลนด์ถ้าหากจะบอกว่าเลวานดอฟสกี้เป็นดาวยิงที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบันดาวยิงแห่งอนาคตที่จะเป็นโคตรกองหน้าแบบเลวานยุคนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเออร์ลิงฮาแลนด์กองหน้าร่างยักษ์เด็กหนุ่มจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าแม้ว่าจะ 20 ปีแต่กลายเป็นว่าเป็นกองหน้าระดับ world class ไปเป็นที่เรียบร้อยฮาแลนด์มีความครบเครื่องทั้งความเร็วความแข็งแกร่งซึ่งตัวแกอาจจะใหญ่แต่ว่ามีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อที่ไม่น่าจะมีในนักเตะหน้าร่างยักษ์แบบนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าเขาเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมเสือเหลืองเป็นเดอะแบกในเรื่องของการถล่มประตูเป็นเหมือนปีศาจที่หิวกระหายยามอยู่ในกรอบเขตโทษต้องยอมรับว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เป็นฝันร้ายของเหล่ากองหลังอย่างในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบที่แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าเพราะความยอดเยี่ยมของฮาแลนด์นี่แหละครับที่ทำให้ทีมปราบเซบีย่าลงมาได้อายุน้อยแบบนี้ผลงานเทพขนาดนี้นะครับยิ่งทำให้แพ็คใหม่ใน UCL ของ FIFA Online 4ได้รับความนิยมสูงเหล่าคอเกมต้องการอย่างมากซึ่งใครที่เคยบังคับฮาแลนด์มาแล้วนะครับก็ต้องบอกเลยแหละว่าเด็กคนนี้แม่งสุดเกมรุกของทีมคุณจะโหดขึ้นเป็นกองถ้าได้น้องไปร่วมทัพสโมสรที่3เรอัลมาดริด key man เซร์คิโอ รามอสนักเตะสำคัญที่สุดของเรอัลมาดริดช่วงนี้คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากปราการหลังกัปตันทีมผู้นำของทีมราชาชุดขาวอย่างเซร์คิโอ รามอสที่แม้ว่าอายุอานามจะมากแล้วแต่ต้องยอมรับนะครับผลงานไม่ได้ตกลงไปแม้แต่น้อยกลับมีแต่ยิ่งแก่ยิ่งเก่งและยังเป็นนักเตะคนสำคัญที่ทีมราชาชุดขาวจะขาดไปไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวรามอสมีความแข็งแกร่งรวดเร็วเล่นลูกกลางอากาศได้ดีมากเกมรับของพี่แกนั้นสุดยอดใครเข้าใกล้เป็นเตะคว่ำได้หมดแถมยังมีทีเด็ดเรื่องของการยิงประตูอีกต่างหากรามอสเป็นนักเตะอีกหนึ่งคนนะครับที่น่าสนใจมากๆในแพ็ค UCL การมีเขาในกองหลังทำให้กองหน้าคู่แข่งเล่นลำบากเพราะแค่บังคับรามอสเข้าไปเข้าใกล้ก็แทบจะเบียดแย่งบอลได้แล้วแถมจะเปิดโหม่งพี่แกแม่งก็แย่งโหม่งได้อีก ทีมต่อมาเชลซีมาเตโอโควาซิชในปีที่เอ็นโกโลกองเต้โดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอยู่บ่อยครั้งและมีการเปลี่ยนแปลงในทีมโดยเฉพาะตำแหน่งตัวกุนซือที่เอาโทมัสทูเคิลมาคุมแทนที่แฟรงค์แลมพาร์ดซึ่งหนึ่งคนที่โดดเด่นขึ้นมานะไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในทีมขนาดไหนเขาคือเดอะแบกในแผงมิดฟิลด์ของทีมในตอนนี้นั่นก็คือมาเตโอโควาซิชกองกลางชาวโครแอตที่ตอนนี้กลายเป็นตัวหลักคนสำคัญที่ทีมสิงโตน้ำเงินครามจะขาดไม่ได้ไปเสียแล้วโควาซิชอาจจะไม่ได้เป็นกองกลางที่มีสถิติถล่มประตูมากมายอะไรแต่ว่าการขับเคลื่อนเกมของเขานั้นต้องบอกว่าสุดติ่งกระดิ่งแมวพี่แกทำให้กลางเชลซีโคตรแน่นยิ่งประสานงานได้กับกองเต้โคตรลงตัวนะครับปัญหาของเชลซีจริงๆน่าจะเป็นเรื่องของเกมรุกที่มีปัญหาเรื่องการผลิตสกอร์ซะมากกว่าแต่ว่าการมีกองกลางอย่างโควาซิชนี่แหละครับที่ทำให้พวกเขาไปได้ไกลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกล่าสุดก็ปราบแอตมาดริดมาได้ทั้งไปทั้งกลับนั่นน่ะ คนต่อมาลิเวอร์พูลส่งเข้าประกวดโดยโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่ว่าจะดีจะแย่ซาร่าเป็นนักเตะที่หงแดงไม่สามารถจะขาดได้เพราะว่าต่อให้วันนั้นเป็นวันที่แย่ซาร่าก็สามารถมีประตูมาฝากได้อยู่เสมออย่างตอนนี้นะครับก็มีลุ้นเป็นดาวซัลโวของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกสมัยส่วนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยิงประตูได้ต่อเนื่องอย่างรอบที่แล้วก็สามารถหักด่านแอร์เบไลป์ซิกมาได้สำเร็จซาร่าเป็นนักเตะที่มีความเร็วกระชากเป็นหายเท้าซ้ายกระเฉียบขาดยิงแรงยิงโค้งพี่แกสามารถทำได้ทุกอย่างและที่สำคัญนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเขาอยากใช้โอกาสเปลืองแต่จุดเด่นของเขาคือการหาโอกาสยิงได้เก่งมากวันไหนที่เขาคมเข้าฝักขึ้นมาแล้วก็บอกเลยว่าหยุดซาร่าไม่ได้หรอกซึ่งแน่นอนแหละครับว่านักเตะสไตล์แบบซาร่าโคตรเป็นที่ต้องการของคนเล่นเกมในเกมเพราะว่าเราสามารถควบคุมเขาได้ดังนั้นหากท่านเจอพี่แกในแพ็คไหนเจอปุ๊บได้อย่ารอช้าครับตีบวกรัวๆการันตียังไงก็โหด คนต่อมา FC ปอโต้ขอเข้าประกวดโดยเปเป้ปอประมุขบอกเลยนะครับว่าการที่ FC ปอโต้สามารถหักด่านผ่านยูเว่เข้ารอบมาได้มันก็มาจากความยอดเยี่ยมของเปเป้ปอประมุขปราการหลังจอมโหดผู้มีพระคุณของปอโต้ซึ่งบอกเลยนะครับว่าตอนนี้อายุอานาม 38 ไม่ใช่ปัญหาสำหรับพี่แกเพราะว่าความโหดหายห่วงมันไม่ได้หายไปไหนด้วยแถมยังมีประสบการณ์อันข้นคลั่งมาช่วยทดแทนในเรื่องของสภาพร่างกายที่ถดถอยไปซึ่งถ้าใครได้ดูเกมเราจะเห็นได้ว่าเปเป้ยังคงมีความแข็งแกร่งเล่นลูกกลางอากาศและสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือการอ่านเกมดีมากทั้งคู่เขาอาจจะโดนมองว่าเป็นปราการหลังจอมโหดแต่สิ่งที่หลายคนมองข้ามก็คือการอ่านเกมเพราะพี่แกเป็นคนเข้าบอลชาญฉลาดแถมยังเลี่ยงฟาวได้โคตรเก่งและมันเป็นสิ่งที่ยูเว่โดนมาแล้วทั้ง2แมตช์ครับ ทีมที่ 7 ปารีสแซงต์แชร์แมงส่งเนย์ม่าร์เข้าประกวดแม้ว่าจะบาดเจ็บไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมที่เอาชนะบาร์เซโลนามาในรอบที่แล้วที่ปล่อยให้คีเลียนเอ็มบัปเป้ได้เฉิดฉายแต่ว่านักเตะที่จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความยิ่งใหญ่ของปารีสยังไงก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเนย์ม่าร์อยู่ดีแหละครับด้วยเทคนิคอันแพรวพราวความเร็วที่พร้อมจะฉีกแนวรับและการยิงประตูการอ่านเกมมันมีครบจบในเนย์ม่าร์คนเดียวยามที่ทีมมีเนย์ม่าร์ลงสนามนะครับปารีสก็เหมือนเสือติดปีกเกมรุกยากที่จะหยุดยั้งและเนย์ม่าร์นะครับมักจะเจอปัญหาบาดเจ็บทำให้ไปไม่สุดทางอย่างปีที่แล้วก็เป็นปีแรกๆที่เนย์ม่าร์ไม่เจ็บในช่วงสำคัญผลก็คือทีมหลุดเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศและเกือบจะได้แชมป์ด้วยก่อนจะพ่ายกับบาเยิร์นไปแบบหวุดหวิดน่าเสียดาย ซึ่งเราก็เคยบอกไปแล้วในหลาย ๆ คลิปนี้นะครับว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่ดีของเนย์ม่าร์และถ้าเกิดปุบปับปีนี้คว้าแชมป์ขึ้นมาเหล่าสาวกเกม FIFA Online 4 ที่มีน้องเนย์มาครอบครองในแพ็ค U10 UCL นี้ไม่แน่นะครับว่าค่าพลังของเขาอาจจะสูงปรี๊ดและขึ้นอยู่top ๆไปเลย คนสุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้ส่งเควินเดอบรอยเข้าประกวด ตอนนี้เกมรุกของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ตัวของเควินเดอบรอยเป็นนักเตะที่คุมจังหวะทุกอย่างของเกม ไม่ว่าจะเป็นบอลสั้นบอลยาวหรือว่ายิงประตู เขาเป็นนักเตะที่ได้ชื่อว่าเป็นจอมแอสซิสต์ number one ของโลกไปแล้ว และการมีเขาอยู่ในทีมนะครับ ตอนนี้เรือใบสีฟ้าได้รับการยกย่องว่าเป็นเต็งหนึ่งของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นนี้ทันทีแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนไปบ้างแต่ว่าเดอบรอยนะครับแทบไม่ต้องเรียกฟอร์มนานเขากลับมาเล่นได้อย่างโดดเด่นทันทีไม่ว่าจะเป็นยิงจ่ายจนตอนนี้เรือใบสีฟ้านำโด่งไปแล้วในศึกพรีเมียร์ลีกและยังมีลุ้นเป็นเต็งแชมป์ในทุกๆรายการที่ลงแข่งโดยเฉพาะกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในขณะที่กุนอาเกโรที่เคยเป็นสตาร์อันดับหนึ่งของทีมโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานจนไม่เหมือนเดิมแต่ว่าเดอบรอยนะครับยังคงเฉิดฉายการมีเขาในทีมทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้อย่างง่ายซึ่งแน่นอนแหละครับว่าสำหรับคอเกม FIFA Online 4 หากว่าคุณมีกองหน้าโหดๆมีความเร็วอยู่แล้วคุณยิ่งจำเป็นต้องมีกองกลางจ่ายบอลคมๆ killer pass แบบเควินเดอบรอยและประตูที่ทำได้จากที่เคยทำได้มันก็จะทวีคูณแบบที่คุณคาดไม่ถึงซึ่งนี่คือกองกลางที่เทพที่สุดคนหนึ่งของแพ็ค UCL ใน FIFA Online 4 เลยล่ะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะและนี่คือขอบสนาม STORY หากดูแล้วดีดีโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับ